นี่ครับคุณผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับเขามีการใช้บริการแท็กซี่นะครับเรียกโบกมานะครับบริเวณตรงข้ามกับม.กรุงเทพรังสิตครับเขาบอกนะครับขึ้นตรงนั้นนะครับบริเวณตรงข้ามม.กรุงเทพที่รังสิต เขาก็ขึ้นมาครับเขาบอกเลยครับว่าอยากจะเตือนทุกคนไว้นะว่าเลี่ยงได้ให้เลี่ยง เพราะพฤติกรรมของคนขับเนี่ยไม่สมควรที่จะมาขับแท็กซี่เลย ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และไม่ได้สนใจความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่บนรถเลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีการนำคลิปมาโพสต์ลงใน TikTok นะครับจนตอนนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกแชร์ไปเป็นจำนวนมากถึงพฤติกรรมการขับขี่ที่หวาดเสียวจริงๆของคนขับแท็กซี่รายนี้นะครับเขาลงบอกเลขทะเบียนไว้ด้วยครับททหารหอหีบ6298นี่นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตนะครับผู้ชมครับแท็กซี่คันนี้ขับหวาดเสียวจริงๆ กลุ่มวัยรุ่น3คนที่นั่งมาในรถเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าขอลงได้ไหม ใจเย็นๆยังมีพวกหนู3คนอยู่ในรถนะ ลองไปชมคลิปครับ
คนดิอ้าวก็
พี่คะพี่คะพี่คะ
ใจเย็นๆนะคะ พี่อย่าลืมว่ามีพวกหนู3คนอยู่ด้วยนะคะ
ว้า พี่คะหนูขอลงได้ไหมคะ
ใจเย็นนะคะพี่มีพวกหนูอยู่3คนด้วยค่ะ
เออหนูขอลงค่ะ ปั๊มนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นที่อะไรวะ
นี่ครับผู้ชมครับหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปนะครับทางเจ้าของคลิปเขาได้มีการมาคอมเมนต์อีกบอกว่ามันอยู่ตรงข้ามม.กรุงเทพรังสิต คือไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองเลยตามคลิปเนี่ยเลยแจ้งขนส่งไปแล้วครับทั้งโทรหาทั้งทางข้อความมีไม่มีการตอบใดๆอะไรไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเขาบอกนี่ นะครับก็เป็นพฤติกรรมครับชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันบอกโอ้โหนี่ขนาดมากัน3คนนะเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวจะทำยังไงนี่นะครับหลายคนก็บอกโอ้โหสงสารน้องมากนะครับบอกเลยว่าอยู่กัน3คนเนี่ยยังมีอยู่อีก3ชีวิตนะนั่งอยู่ในรถเนี่ยอยากให้ขับช้าๆหน่อยปลอดภัยหน่อยนี่นะครับซึ่งเขาก็ถามว่ามีชาวเน็ตมาถามว่าสรุปเนี่ยได้ลงหรือเปล่าที่ขอลงเนี่ยแท็กซี่เขาให้ลงไหม ผู้ที่นำคลิปมาโพสต์ก็บอกว่าไม่ได้ให้ลงครับขอแล้วเขาไม่ตอบอะไรเลยนี่ซึ่งที่น่าตกใจนะผู้ชมครับเขาบอกว่ามีคนเจอเหมือนกันนะครับแท็กซี่ตรงข้ามมอเนี่ยหลายรอบแล้วเขาบอกเจอบ่อยยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งน่ากลัว เลือกที่จะเลยเดินออกมานิดหน่อยดีกว่าแล้วโบกคันอื่นแทนนี่เขาบอกนี่ครับซึ่งหลายคนเนี่ยเจอครับบอกหลายรอบแล้วถ้าขึ้นช่วงค่ำเนี่ยเจอเหมือนกัน นี่ครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละคันนี้เลยเจอมันเหมือนกันนี่โอ้โห คุณผู้ชมต้องไปตรวจสอบนะครับกรมการขนส่งนะครับว่าแท็กซี่บริเวณจุดนั้นเนี่ย มีอิทธิพลหรือเปล่านะครับ มีอิทธิพลอะไรหรือไม่เป็นอู่หรือว่าเป็นอะไรจอดตรงนั้นหรือเปล่าเพื่อจะรับนักศึกษานี่ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับเรื่องราวนี้นะครับไม่รู้ว่าความคืบหน้าจากทางกรมการขนส่งเนี่ยไปถึงไหนแล้วนี่เดี๋ยวต้องติดตามมันต่อนะครับถือว่าเป็น อันตรายบนท้องถนนนะครับ Grab Uber ทำไมถึงได้รับความนิยมอย่างมาก แทนที่แท็กซี่ ในตอนนี้ ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ